สวัสดีค่ะพบกับเจนนี่นะคะเราน้องพรนะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้นะคะเจนนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่ราชมงคลค่ะวันนี้นะคะมีงานรักเหลืองจันท์นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะว่าข้างในงานนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างตามมาเลยค่ะน้องพอไปเลยครับ นี่นะคะเรามาถึงที่นี่นะคะก็เขาจะมีจุดคัดกรองโควิดเนาะ เดี๋ยวให้น้องพอเขาไอ้นี่นะคะสแกนนะคะ ถึงข้างในนะคะก็จะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่เนี่ยเขาจะมีรถขายเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถของ ทำการเกษตรนะคะก็จะมีแบบว่ารถอะไรนะที่เป็นรถตักดินอ่าแล้วก็รถตักหญ้าแล้วก็รถพ่นยาใช่เลยรถตักหญ้านี่เท่มากเลยนะขับได้ เท่มากไหนไหนพอมีหุ่นยนต์ด้วยพอนี่มีหุ่นยนต์ด้วย อ่าอันนี้มีหุ่นยนต์น้องพอเดินข้างในเลยครับ เอ้ยพอพอดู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 พอดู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  พอมันจะมาหาพอ อันนี้ไม่รู้เป็นรถอะไรเนาะเขาทำมาเกี่ยวกับอะไร อันนั้นก็คือจะเป็นรถขุดเจาะนะคะจะเป็นเกี่ยวกับเจาะน้ำบาดาลโอ้ ไปข้างในเลยครับข้างในโหข้างในสินค้าขายเยอะมาก น้องพอไปที่โซนสตรอเบอรี่พอเห็นป้ายสตรอเบอรี่พอพาไปเลยโซนสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นบรรยากาศอันนี้ซอยแรกที่จะขายแบบว่าแนวเป็นของใช้เนาะเป็นเสื้อผ้า พอไปก่อนพอระวังอย่าโดนอย่ายืนใกล้คนพออย่ายืนใกล้คน พอเดินห่างๆกันเว้นระยะห่างพอ อ่านี่เป็นโซนเสื้อผ้ามีเสื้อผ้าเด็กด้วยนะ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ เสื้อผ้าเยอะมากอ่ะ โอ้เยอะเลย ได้เนี่ยเต็มเลยร้านมีเยอะเดี๋ยวมีร้านเอาลูกใหญ่ๆเอาลูกใหญ่ๆค่ะลูกใหญ่ๆเราไปหาลูกใหญ่ๆกันพอไป พออยู่ข้างในข้างในข้างในมีเยอะมีเยอะมีเยอะ พอไปข้างในข้างในนู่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 นอยู่มากแล้วเอาร้านไหนดีเอาโลสองร้อยมะ เอาโลสองร้อยดีกว่าเอาโลลูกใหญ่ๆพอ เอาแดงๆอ่ะเอาแบบนี้ค่ะ กล่องละร้อยใช่ไหมคะ กล่องนี้คือครึ่งโลหรือว่า อ๋อซอยต่อไปได้เป็นซอยของกินเนี่ยเห็นป่ะมีหมูทอดมีอะไรตับทอดเนี่ย ตรงนี้ยังมีขนมอยู่นะ โอ้ ขนมเยอะมากขนมเยอะมาก ของกินเยอะ พออร่อยไหมพ่อ เดี๋ยวแม่เอาขนมถ้วยดีกว่า ขนมถ้วย ขนมถ้วยขายไงคะ มีกุ้งย่าง ขาหมูขาหมู พอไก่ทอดไปกินวันนี้นะพอ ค่ะ อันนี้ ตับขีดหนึ่ง หมูเนี่ยสองขีดอันนี้สองขีด อ๋ออันนี้กระโดง
ค่ะกระโดง
กระโดงอันเท่าไหร่นะ
ได้ถึงบ่ายสองโมงนะคะ
อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศดูโซนต้นไม้นะคะที่นี่ก็จะมีต้นไม้ที่แบบว่าเป็นต้นพืชเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ต้นผลไม้แล้วก็ที่สำคัญจะมีต้นไม้ประดับเยอะมาก ก็จะเห็นนะคะช่วงหลังๆนะคะจะมีต้นแคนตัสนี่คือแบบว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ต้นใบด่างก็จะเยอะขึ้น อันนี้จะมีละมุดด้วยนะอ่าเนี่ยผลไม้เนี่ยโซนผลไม้แล้วค่ะ โซนผลไม้ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรนะคะก็จะมีแบบว่าตัวตะขอ นะคะแล้วก็เป็นมีดอะค่ะที่เอาไว้แบบว่าตอนที่เออเขาเรียกอะไรอะตัดกิ่งอะไรประมาณนี้ มีจำปาอินโดแคระอ่าจำปาอินโดแคระเขาบอกกุหลาบเนลลี่ให้จินหนู น่าลองเนาะโอ้นี่ค่ะก็จะมีแบบโซนที่ยังขาย ขายต้นไม้อยู่นะคะ แต่ปีนี้จะสังเกตนะคะคนจะปลูกมูซันคิงเยอะเพราะว่าแต่ละ เนี่ย เกตนะคะก็คือแต่ละซุ้มนะคะจะมีมูซันคิงค่อนข้างจะเยอะมาก ปีนี้ก็จะนิยม ปลูกหมอนทองกระดุมนะคะแล้วก็มูซันคิงกันตรงนี้เป็นโซนดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆตามไปเลยนะคะว่าข้างหน้าจะเป็นแบบว่าขายอะไรบ้าง ตรงนี้คือเราใกล้ออกแล้วค่ะเราใกล้ออกแล้วเราจะกลับแล้ว คือวันนี้เรามาเดินได้ไม่นานค่ะเนื่องจากว่าเด็กชายพอไม่ไหวแล้ว วันนี้อากาศร้อนมาก <laughs> แต่นี่เป็นคนเอาหมามาด้วยนะ คนเอาหมามาด้วยนะเออไปเราออกแล้วเราออกแล้ว ไปเอ๊ะเราไปทางไหนต่อใครจำทางได้ป่ะ ทางไหนอะทางไหน พอไปเลยพอไปเยอะๆลูกเดี๋ยวแม่ต่อคิวให้หนูคะ
บายบายลูก